เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี ทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้ว เรื่องของการงานช่วงนี้ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย แต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถจัดการได้ งานทุกอย่างที่คุณทำก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี คุณและสองคนฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันได้ ส่วนคนโสดตอนนี้โสดสนิท โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณดีดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเงินก้อนใหญ่จะยังไม่มาก็ตาม เรื่องของการงานการงานของคุณแม้จะเหนื่อยแบบสุดๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารตัวเลขการเงินการบัญชีก็จะมีโอกาสความผิดพลาดได้ง่าย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีความสุขดี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดความรักของคุณยังนิ่งๆ เพราะช่วงนี้ชีวิตมีแต่งานและงานสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน นับเงินจนนิ้วล็อกช่วงนี้คนเกิดวันอังคารการเงินคล่องตัวมาก เรื่องของการงานเมื่อบุญวาสนาของคุณหนุนนำไม่ว่าที่จะทำอะไรตอนนี้สำเร็จไปหมด เรื่องงานเรื่องเงินดีไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีผ่านไปผ่านมาความรักของคุณก็ลงตัว ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีกว่าอยู่ดีๆ ก็จะมีคนมารักมาชอบ แต่ไม่ใช่คนที่คุณถูกสเปคและถูกใจสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินสบายใจไร้กังวลช่วงนี้เก็บงอมไปเรื่อยๆการเงินคล่องตัวรายได้ไหลเข้ามาเต็มกระเป๋า เรื่องของการงานดวงการงานของคุณกำลังมาแรงมากโดยเฉพาะคนทำงานประจำปังมากและมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักวางแผนการเงินดีทำอะไรทุกอย่างลงตัวไปหมดส่วนคนโสดอยู่ดีๆก็มีคนมารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้ไม่ได้รวยเล่นๆช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์อย่างเต็มที่ติดต่อประสานงานกับใครก็จะมีเงินมีทองเข้ามาด้วยเรื่องของการงานการงานของคุณตอนนี้เหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดช่วงนี้มีปัญหาจุกจิกต้องแก้ไขเสมอเรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีเจอปัญหาเล็กน้อยส่วนใหญ่เป็นพวกเรื่องจุกจิกปัญหาสามารถแก้ไขได้ส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาคุยแต่คุณก็ยังไม่ใช่คนที่คุณคบหาจริงจังสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณคึกคักรายได้เข้ามามากมายเป็นพิเศษเรื่องของการงานการงานสุดปังดวงชะตาของคุณโดดเด่นงานที่ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาแต่คุณก็สามารถกั้นกลางอุปสรรคและความรักของคุณได้ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนใกล้ตัวใกล้ชิดสนิทกันและกลายเป็นคนรักในที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์โชคลาภเงินทองมาเต็มที่เลยทีเดียวเงินเต็มกระเป๋าปังปังรัวๆเรื่องของการงานมีปัญหาเรื่องการงานเรื่องเนื้องานเรื่องคนมากวนใจทำให้คุณหงุดหงิดกวนใจแต่สุดท้ายเมื่อคุณอดทนแล้วทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จและผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีช่วงนี้เกิดช่องว่างระหว่างคุณและคนรักบ้างแต่สุดท้ายก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ส่วนคนโสดตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยทำงานเก็บเงินไปก่อนดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ